Welcome to the Sun Gentleman กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่ผม Sound Tech Studio อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งของผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะเพราะเนื่องจากว่าผมไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งกฎของโรงเรียนคือไม่ให้เอามือถือไปเนาะวันนี้ผมจะมาทำอะไรรู้ไหมวันนี้นะครับผมจะมาทำความรู้จักกับแอป Market เลยนะครับนะซึ่งเป็นแอปที่อยู่ในเครื่องมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo Huawei ไม่ว่านอกจากนี้ใดๆก็ตามก็ยังมีหมดนะครับนะซึ่งทุกมือถือในแต่ละรุ่นก็ต้องมีเหมือนกันเนาะซึ่ง แอป Market นี่มันเป็นลักษณะหน้าตาไงรู้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาโมบิเซนเนาะก็ชี้ดูเลยนะมันก็จะเป็นแอปสีเขียวเลยนะก็หน้าตาก็ ดูน่ารักดีเชียวนะครับนะ ซึ่งฟังก์ชันของแอป Market นี่ก็จะมีอยู่ไม่กี่ฟังก์ชันเองเนาะอันนี้คือฟังก์ชันล้างขยะนะครับซึ่งผมขออนุญาตยังไม่ล้างเนาะ เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ มันก็จะมีแอปนะครับให้เลือกติดตั้งนะ อันนี้แท็บหน้าแรกเนาะ อันนี้ แท็บต่อไปนะครับก็เป็นแท็บที่นิยม อันนี้ก็จะเป็น แอปที่ไม่ใช่เกมเนาะน่าจะเป็นแอปที่ ค่อนข้างจะเรียงระดับตามมานะครับนะ ประเภทนะครับนะเดี๋ยวผมจะขอเนี่ยมาดูประเภทนี้มันก็จะมีการจำลองสถานการณ์ การคำไพ่นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมคาสิโน คาสิโนนี่คืออันตรายนะครับนะคาสิโนนี่คือเสี่ยงมากอย่าไปเล่นเลยนะครับนะ ผมขอฝากไว้อย่างเดียวนะครับนะซึ่งคาสิโนนี้นะครับข้อเสียคือ มันเป็นการพนันจริงๆนะครับนะอันนี้คือผมพูดไว้ก่อนนะครับนะผ่อนคลายอย่างเช่นเกมไอ้นี่แหละนะ Call In กับเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตามนี้แหละนะครับนะ การติดต่อสื่อสารก็มีทั้ง Messenger การเงินก็ นู่นนี่นั่นนะครับนะข่าวและนิตยสารก็มีหมดนะครับเพลงและเสียงก็จะเป็น YouTube Music กับ YouTube เนาะ อาหารและเครื่องดื่มก็จะเป็นพิซซ่าแล้วก็ Food Panda นั่นเองช้อปปิ้งนะครับก็จะเป็น Lazada กับ Shopee นะครับนะ โอเค ต้องมีนะครับผมขออนุญาตขยับโมเซนก่อนอันนี้ก็มันจะเป็นแอปที่เขาต้องแนะนำมาแหละนะ ก็ตามนี้แหละนะ โอเค เราจะมาดูแท็บเกมต่อไปนะครับนะเกมก็จะมีเกมให้เลือกอยู่หลายเกมนะครับนะซึ่ง ผมไม่บอกหรอกว่าเป็นเกมอะไรเยอะมากนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นแท็บเมื่อกี้แหละนะก็จะมีการ เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างเช่นเกมกีฬาผจญภัย ตัวต่อเพลงแอคชั่นกลยุทธ์ และสารพันปัญหาแข่งความเร็วแล้วก็เล่นตามบทบาท ให้ความรู้อาเขตไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามนอกจากนี้ก็ยังมีหมดนะครับนะ แอปนะครับนะ แอปมันก็จะมีอยู่หลายแอปเลยนะครับนะก็ จะมีประเภทเนี่ยตามนี้เลยนะครับนะก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะครับนะ อันนี้คือแท็บของผมเพราะว่าผมใส่เป็น ID ของผมเนาะ ID ส่วนตัวนะครับนะ ก็จะตามนี้แหละนะ โอเค แคมเปญคืออะไรนะครับนะแคมเปญนี่อาจจะมีคนอาจจะรู้แล้วนะรู้เป็นบางคนบ้างเนาะบางคนก็ยังไม่รู้นะครับนะแคมเปญนั่นก็คือ นี่เลยนะครับนะก็สั่งซื้อล่วงหน้าแล้วมันก็จะเป็นการ เสียตังค์นะครับนะก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันต้องการเสียตังค์ด้วยอันนี้กฎของเงื่อนไขนะครับนะ ก็ตามนี้แหละนะ โอเค ผมขออนุญาตออกจากแอปก่อนเนาะซึ่งแอปเพลงผมขอไม่ลบก็แล้วกันเพราะผมฟังอยู่นะ ซึ่ง ไอตัวแอปนี้นะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งโหลดเกมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันใดๆก็ตามเนาะนอกจากโหลดเกมนะครับนะ โอเคแล้วก็มีแอป2อันนี้นะครับนะโอเคมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละอันนี้ Hot Game เนาะเดี๋ยวผมขอกดเข้าไปดูเลยนะครับ Hot Game มันจะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณใดนะครับนะผมก็ยังไม่เคยเข้าเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับมันก็จะให้โหลดเกมเหมือนแอป Market เลยนะครับนะซึ่งมันไม่มีอะไรมากเนาะ นี่ครับมันก็จะมีทั้ง Garena Free Fire นะครับไอ้2แอปนี้ก็จะเหมือนกันนะครับนะ โอเคใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เวลานี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขอย้ำเตือนอีกรอบนึงนะครับ กดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดแชร์เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูคลิป พร้อมๆกันกับเรา และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องผมและที่สำคัญที่สุดก็คือกระดิ่งนั่นเองนะ ซึ่งกระดิ่ง ตามความจริงแล้วจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้อันนี้คือผมไม่บังคับเนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผม Sound Tech Studio ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ